มองหน้ากันค่ะ ไม่พอใจเอาปืนยิงเลยค่ะ ได้รับบาดเจ็บค่ะ นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ บริเวณใกล้สี่แยกแครายค่ะ จับภาพกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วก็กลุ่มผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะ คือขับมอเตอร์ไซค์ไล่ตามกันมาตามถนนรัตนาธิเบศร์จากนั้นผู้ก่อเหตุที่ซ้อนมอเตอร์ไซค์คันแรก กระโดดลงมาถือหมวกกันน็อกแล้วก็มีอาวุธปืนลงมาด้วย ยิงคนเจ็บเป็นเด็กอายุ 14 เองค่ะ ถูกยิงที่ไหล่ซ้าย เหตุเกิด 4:40 เมื่อวันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมา ต่อมาตำรวจสามารถจับกุมนายไฮส์อายุ 16 ปี นายไปอายุ 16 ปี นายท็อปอายุ 17 ปี พร้อมอาวุธปืนพกสั้นแบบลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์นะคะ 1 กระบอกกระสุน 2 นัด อาวุธมีด หัวตัด 1 เล่ม แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็อย่างอื่นอีกได้ที่หมู่บ้านรัตนาธิเบศร์ที่บางบัวทองค่ะ นนทบุรี ตำรวจบอกนะคะว่า ทั้งคนยิงคนเจ็บเนี่ยเป็นแค่เยาวชนเอง เดี๋ยวจะต้องเรียกผู้ปกครองนะคะมาสอบสวน ถ้าเกิดว่าปล่อยปละละเลยก็อาจจะต้องแจ้งข้อหาด้วยค่ะ
ทางฝ่ายผู้ก่อเหตุเองเนี่ยอายุไม่เกิน 17 ปี เรียกว่ายังเด็กมากเลยนะครับ ฝ่ายผู้บาดเจ็บก็อายุเพียง 14 ปี นะครับ โชคดีที่กระสุนเนี่ยไม่โดนในที่สำคัญ ถ้าโดนก็คงแย่นะครับ อยากจะฝากไปถึงผู้ปกครองนะครับ ได้ช่วยการดูแลบุตรหลาน นะครับ อย่าได้ ออกมานะครับ เที่ยวเตะในเวลากลางคืน เอาผู้ปกครองเนี่ยมาสอบสวนว่าผู้ปกครองนี้ได้ดูแลเด็ก อย่างเต็มกำลังความสามารถหรือไม่นะครับ ถ้าปล่อยปละละเลยไม่สนใจ อันนี้ก็จะมีความผิดนะครับ
นายเอ็มอายุ 16 ปีนะคะ เป็นเพื่อนผู้ก่อเหตุบอกว่าคืนวันก่อเหตุตัวเองกับเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์จากบ้านที่อำเภอบางใหญ่จะไปเดินเที่ยวที่ตลาดนกฮูก ทีนี้ระหว่างจะกลับค่ะ ไปเจอกลุ่มคนเจ็บ มองหน้ากันเหมือนท้าทาย แล้วทางนู้นเนี่ยทำท่าเหมือนจะมาทำร้ายก็เลยชิงลงมือก่อนค่ะ
มันก็มองหน้าเพื่อนพวกผม มันมองปุ๊บ มันแบบยึกยักเหมือนจะลงอะพี่แต่มันเห็นปืนเพื่อนพวกผมก่อนแล้วมันก็บอกว่ามันก็ตะโกนฝั่งพวกมันว่า เอาปืนมาเอาปืนมาแบบว่าแบบ มันแต่ถ้าวันนั้นถ้าผมไม่ยิงผมว่ามันก็ยิงพวกผมอะพี่
อืมอืมอืม มีการพูดท้าทายอะไรกันไหมถามไหมเขาท้าทายเราไหม
ผมไม่รู้อะพี่ผมขับมันขับมามันก็มองหน้าผมเลยพี่มองมันมองติดเลยใช่ไหมพี่มันมองติดเลยพี่
จะมองจะท้าทายจะอะไรก็แล้วแต่ชิงลงมือก่อนก็โดนไป 4 ข้อหานะคะ ซึ่งรวมถึงร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นด้วย อันนี้ค่ะ แรงเดี๋ยวตำรวจจะเรียกผู้ปกครองนะคะ
ครับ
ของผู้ก่อเหตุทั้ง 3 คนมารับทราบพฤติกรรมพร้อมประสานสหวิชาชีพสอบปากคำอย่างละเอียดแล้วก็ดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ครับ ครับเอา
ละครดี วาไรตี้เด็ด ดูฟรีผ่านแอป oneD หรือดูผ่านเว็บไซต์ oned.net โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store หรือ Play Store